ตอนที่685ทัพใหญ่เข้าประชิด ท่านพูดจริงหรือสูซื่อกล่าวขึ้นทันทีเมื่อได้ยินเย่หยวนกล่าวเช่นนั้น เฉียงจี้ที่เงียบอยู่ตลอดตั้งแต่ต้นเมื่อได้ฟังเช่นนั้นเขาก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งในขณะนี้ความมหัศจรรย์ของโอสถที่เย่หยวนหลอมกับมือพวกเขาประจักษ์ชัดแจ้งดีด้วยสองตาโดยประสิทธิภาพของโอสถเหล่านั้น มันเป็นผลดีอย่างยิ่งก่อนหน้านี้เย่หยวนเคยกล่าวไว้ว่าตนสามารถหลอมโอสถให้พวกเขาได้ แต่ตอนนี้เย่หยวนมีพลังมากพอจะหลอมโอสถแล้ว เย่หยวนยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่า ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันข้าเคยโกหกพวกเจ้าด้วยหรือ เมื่อทั้งสามเห็นรอยยิ้มของเย่หยวนร่างพวกเขาก็สั่นเทาด้วยความตื่นเต้นทันที พวกจู่ซื่อทั้งสามอดที่จะนึกย้อนถึงตอนที่เย่หยวน โยนทั้งสามลงในค่ายกลนรกนั้นไม่ได้เลย แต่เดิม เขาคิดว่ามันเป็นแค่การฝึกพิเศษที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากมาย แต่พวกเขาคาดไม่ถึงเลยว่าพวกค่ายกลนรกเหล่านั้นของเย่หยวนจะทำให้ทั้งสามรอดชีวิตจนถึงทุกวันนี้จริงๆ ทั้งสามคุกเข่าตรงหน้าเย่หยวนอย่างพร้อมเพรียงแล้วก้มศีรษะจรดพื้นพร้อมกล่าวว่า ขอบคุณอย่างยิ่งท่านเย่พวกเราทัพศึกตระกูลเย่จะขอติดตามท่านเย่จนกว่าชีวิตจะหาไม่ เย่หยวนพยักหน้าตอบและ ยอมรับในความภักดีของพวกเขาทั้งสิ้น ต่อการมาถึงของทัพศึกตระกูลเย่เย่หยวนรู้สึกโล่งใจขึ้นอย่างมาก เพื่อ จะกอบกู้เอกราชของดินแดนและสิ้นสุดกลับคืนมา พลังของเย่หยวนเพียงคนเดียวย่อมไม่เพียงพอ แม้ว่าเขาจะเทียมทาน ในดินแดนและสิ้นสุด แต่ นักสู้ดินแดนวายุคลั่งที่บุกเข้ามาที่นี่ก็มีมากเกินไป เขาคงต้องใช้เวลากว่าหลายสิบปีถึงจะได้ล่าพวกมันจนหมดสิ้นไป เย่หยวนก่อตั้งนิกายเมคาราตีขึ้นอีกครั้งพร้อมกับธงศึกของนิกายเมคาราตีที่โบกสะบัดจรัสต่อท้องนภาทั้งนี้ก็เพื่อจะเชื้อเชิญเหล่านักสู้ดินแดนและสิ้นสุดที่กระจัดกระจายทั่วแผ่นดินให้มารวมตัวกันอีกครั้งแน่นอนว่าหากคนในเมืองวูเฟินพบเห็นก็จะได้รับข่าวสารเหล่านี้เข้าแล้วก็มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดขึ้นในเมืองวูเฟินและเหล่าผู้คนยังคงเป็นปริศนาต่อไปสำหรับเย่หยวนในปัจจุบัน แต่ตอนนี้เย่หยวนต้องการจะค้นพบพ่อแม่ของตัวเองให้พบเร็วที่สุดแต่เขาก็ต้อง เหมือนการงมเข็มในมหาสมุทร เย่หยวนก็ดมเหล่านักสู้ดินแดนและสิ้นสุด ให้ลุกฮือขึ้นอีกครั้งเพื่อสร้างความโกลาหลให้แก่ดินแดนวายุครั้งให้ได้มากที่สุด และส่งคนเข้ากำจัดเพื่อเข้าปราบปรามเขานอกจากนี้เขายังคงสืบสาวราวเรื่องเกี่ยวกับพ่อแม่ของตนเองอยู่ตลอด การเข้าสมทบของทัพศึกตระกูลเย่มันได้เสริมความแข็งแกร่งให้แก่เมืองควางโศกเพิ่มมากขึ้น เย่หยวนยังค้นพบอีกว่า ตัวสูเซอร์มีคุณสมบัติความเป็นผู้นำที่สูงมาก ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่เย่หยวนรู้สึกยินดีอย่างมาก เมื่อนักสู้ในเมืองควางโศกเพิ่มจำนวนมากเรื่อยๆ การจัดการด้านผู้คนจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ทันที แต่หนึ่งสิ่งที่ต้องยอมรับก็คือเย่หยวนไม่ค่อยชำนาญในด้านนี้สักเท่าไหร่ แต่หลังจากการมาถึงของซูเซอร์ พวกเขาเริ่มจัดวางโครงสร้างและรูปแบบกำลังพลให้เข้าที่ กำลังพลทั้งหมดถูกแบ่งแยกออกเป็นหน่วยอย่างชัดเจน ปัญหาด้านการทับซ้อนของหน้าที่ลดลงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น พวกเขาสามารถปราบปรามนักสู้ทั้งหมดได้อย่างอยู่หมัด และเชื่อฟังอยู่ในโอวาท ภายใต้สถานการณ์ที่ดีเช่นนี้ เย่หยวนย่อมมีความสุขแน่นอน เมื่อได้เห็น นอกจากนี้เนื่องจากทัพศึกตระกูลเย่ถูกจัดตั้งโดยพวกซูเซอร์มานานแล้ว พวกเขายังมีหน่วยข่าวกรองที่ทำงานอย่างเป็นระบบดังนั้นเย่หยวนจึงใช้ซูเซอร์ขยายพื้นที่แหล่งข่าวและตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับเมืองวูเฟิงและการเมคาลาตี ก่อนหน้านี้เย่หยวนได้เข้าตรวจสอบกับซูเซอร์อย่างละเอียดหลังจากพบกัน แต่ช่างน่าเศร้าที่ทัพศึกตระกูลเย่ของพวกเขาเคลื่อนทัพจนอยู่ห่างจากเมืองวูเฟิงเกินไป หลังจากที่เขาสมทบเสร็จจึงไม่ทราบรายละเอียดอะไรมากนัก ระบบการจัดการต่างๆถูกจัดระเบียบเข้าที่เข้าทาง เย่หยวนวางแผนการรบต่อทันทีอย่างตั้งใจ และจะไปทางตอนเหนือพร้อมมีกุนซือที่คอยให้คำปรึกษาเป็นซูเซอร์ ในขณะเดียวกันมีรายงานจากหน่วยสืบข่าวกรองมาว่ายอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับ 8 กำลังนำยอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้านับ10พร้อมกองทัพอีกนับล้านนายเคลื่อนพลมายังเมืองควางโศก นายท่าน กองทัพที่ยิ่งใหญ่ของแดนวายุข้างกำลังใกล้เข้ามาแล้ว พวกเขากำลังมา และพวกเราควรจะทำอย่างไรดี เลี่ยงหัวหอกหัวศรธนูก่อนดีไหม ซูเซอร์เสนอแผนการอย่างไม่ค่อยพอใจ อันที่จริงซูเซอร์ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนกับความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเย่หยวนเช่นกัน อย่างไรก็ตามยอดฝีมือจากเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับ 8 ยอดฝีมือจากเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าอีก10คนที่กำลังมาซูเซอร์มีความชัดเจนต่อความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายอย่างมาก ในทางตรงกันข้ามกัน ฝ่ายของเมืองฟังโศกนอกเหนือไปจากความแข็งแกร่งของเย่หยวนที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ที่เหลือก็แทบไม่มียอดฝีมือที่ทรงพลังอยู่เลย ปัจจุบันแม้ซูเซอร์ทั้ง3ที่เพิ่งก้าวขึ้นสู่จากเคียงสวรรค์ฟ้าได้สำเร็จ แต่การจะให้รับมือกับยอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้านับ10พร้อมกัน มันก็ดูจะเกินกำลังของพวกเขาไปหน่อย แต่เย่หยวนกล่าวอย่างสงบเยือกเย็นว่า พวกยอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าทั้งหมด ปล่อยข้าจัดการเอง ส่วนเจ้าและคนอื่นๆไปจัดการกับพวกทหาร จะได้หรือไม่ ซูเซอร์สูดลมหายใจเข้าลึกๆและช้าๆอย่างหวั่นเกรงเมื่อได้ยิน สีหน้าของชูจ้างฉีอัดแน่นไปด้วยความตกตะลึง ชายคนหนึ่งจึงย่างก้าวขึ้นเผชิญหน้ากับยอดฝีมือจากเคียงสวรรค์ชั้นฟ้านับ10คนแถมในหมู่พวกนั้น ยังมียอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับ8อยู่ นี่มันไม่เกินจริงไปหน่อยหรือ ความลังเลใจอยู่ครู่หนึ่ง ได้ปรากฏขึ้นในใจของซูเซอร์พร้อมกัดฟันแน่นและยกกำปั้นกระแทกกับ เข่าของตนเองอย่างหนักแน่นก่อนจะกล่าวว่า พวกเราปล่อยให้ท่านเผชิญหน้ายอดฝีมือนับ10คนเพียงกำพังไม่ได้หรอก แม้ความแข็งแกร่งของพี่น้องยังขาดและด้อยแต่พวกเราขอเป็นแนวหน้าให้ท่านเองยอดฝีมือพวกนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ทัพศึกตระกูลเย่เอง แม้ซูเซอร์จะเป็นพวกใจร้อนและขวางโลกเพียงใดแต่หากเขาเริ่มจริงจังเมื่อไหร่การแสดงออกของเขาย่อมน่าประทับใจอยู่เสมอ แต่แฝงนัยยะ ในคำกล่าวของซูเซอร์ก็ชัดเจนอย่างมากพวกเขาพร้อมจะเป็นโล่มนุษย์ให้แก่เย่หยวนด้วยความเต็มใจ ขุมพลังอาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้านับ10คนแน่นอนว่ามีสิ่งที่ มียอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับหนึ่งอย่างซูเซอร์เป็นคู่มือได้ แม้แต่ยอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับกลางก็ตาม การปล่อยให้ทัพศึกตระกูลเย่ออกไปรับศึก กับ พวกนี้ นั้นยังห่างไกลอยู่มาก ยอดฝีมือจากเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับ4เพียง4คนได้กวาดล้างทัพศึกตระกูลเย่ไปกว่า 20,000 คน สำหรับยอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้านับ10ที่กำลังมานี่ก็ไม่จำเป็นต้องพูดถึงอีก ชูตั้งชียังกล่าวต่อว่า ถูกต้องนายท่านหากปล่อยให้ท่านรับมือคนเดียวคงตบหน้าข้ายังดีสักกว่า พวกเราไม่เคยลังเลที่เอาชีวิตเข้าแลกอยู่แล้ว เจียงจี้ไม่ได้กล่าวอันใดแต่สายตาของเขาเป็นชัดเจนมากแล้วว่าเขาเองก็พร้อมจะตายเช่นกัน แต่เย่หยวนกลับหัวเราะทันทีที่ได้เห็นท่าทางแต่ละคนแล้วกล่าวว่าพวกเจ้านี่ใจร้อนกันจริงๆพร้อมที่จะตายกันจริงๆเลยนะ แค่อาณาจักรเคียงสวรรค์ฟ้าระดับ8เศษหินเศษกรวดเช่นนี้มันไม่คุ้มกับชีวิตของพวกเจ้าที่ต้องไปแลกหรอกพวกเจ้าคงไม่เห็นชีวิตของตนไร้ค่าขนาดนั้นใช่ไหม โซเซอร์และอีกสองคนพูดอะไรไม่ออก เพียงแค่อาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับ8เศษหินเศษกรวดเย่หยวนกล้ากล่าวเช่นนี้จริงๆ กันนั้นเองคำกล่าวของเย่หยวนล้วนจะไม่ให้พวกเขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นภายในใจได้ทันที ความหมายในคำกล่าวของเย่หยวนคือชีวิตของซูซือ มีค่ายิ่งกว่ายอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับ8อย่างน้อยที่สุดในท่านคนนี้ ก็เห็นชีวิตของพวกเขามีค่าอย่างมาก ในความเป็นจริงชีวิตของพวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากเย่หยวนและเย่หยวนไม่เคยปฏิบัติกับพวกเขาราวกับเรื่องมนุษย์ หรือเหยื่อของสัตว์ใหญ่เลยแต่กลับกันเขาปฏิบัติกับซูเซอร์ราวกับพี่น้อง พวกเขา อยากตอบแทนเย่หยวนจากใจจริงถึงพยายามเสนอตัวและชีวิตอยู่หลายครั้ง แต่เย่หยวนก็ ไม่เคยยอมให้ พวกเขาทำแบบนั้น สูซื่อ และทั้งสองคนได้ปฏิญาณตนอย่างกำลับในใจแล้วว่า แม้ชีพของเขาจะวอดวายแต่ท่านเย่หยวนจะต้องปลอดภัย เย่หยวนจ้องมองพวกเขาเล็กน้อยแล้วก็อย่างใจเย็นว่า เอาละพอแล้ว อย่าทำท่าทางเช่นนี้ในสนามรบทหารนับล้านดินแดนอยู่ข้างเองก็ไม่ใช่เล็กน้อยพวกเจ้าจงไปจัดการกับพวกมัน เพื่อแบ่งเบาภาระให้ข้า แสดงแสงยานุภาพของทัพศึกตระกูลเย่ให้พวกมันเห็นอย่าทำให้ข้าต้องขายหน้า สูซื่อและอีกสองคนตกใจเมื่อได้ยินทั้งสามประสานมือคารวะเย่หยวนแล้วกล่าวว่า นายท่านโปรดมั่นใจพวกเราแสดงให้พวกท่านได้เห็นถึงแสงยานุภาพของทัพศึกตระกูลเย่เอง เย่หยวนพยักหน้าแล้วกล่าวว่าเอาละ แล้วข้าจะคอยดู ช่วงที่ผ่านมานี้ ค่ายกลอสูรสามง่ามที่ใช้ฝึกผู้คนเป็นอย่างไรบ้าง สุซื่อได้ยินเขาก็บ่นขึ้นมาทันทีว่า นายท่านไม่ใช่ว่าข้ากำลังบ่นกับพวกเขา แต่ความคืบหน้าของพวกเขามันน้อยมากจริงๆอัตราผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตพุ่งขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องในท้ายที่สุดนี้ไม่อาจทราบได้เลยว่าเหลือรอดออกมากี่คน เวลาในขณะนี้ผ่านพ้นกว่าครึ่งเดือนแล้ว แต่มีเพียงผู้สำเร็จในชุดแรกเพียง 30,000 คนเท่านั้น ช่วงเวลานี้เย่หยวนได้สร้างค่ายกลอสูรสามง่ามขึ้นมาอีกครั้งเพื่อฝึกฝนและขัดเกลาฝีมือของเหล่านักสู้ เพียงแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาดูจะไม่ดีนัก ตอนที่ 686 ความแข็งแกร่งที่แท้จริง อย่างไรก็ตามนั้น เป็นไปตามที่เย่หยวนคาดการเอาไว้ หากย้อนกลับไป การที่ฝึกพิเศษของเย่หยวนได้ผลอย่างดีพอทุกคนในเมืองไซบิโรตกอยู่ในความสิ้นหวังแต่เย่หยวนในตอนนี้มีทั้ง พื้นที่ลี้ภัยขนาดใหญ่ เพียงพอต่อผู้คนมหาศาล พวกเขาอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างสบายใจจึงไม่มีแรงกระตุ้นเท่าไหร่ดังนั้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาควรจะเป็นอย่างไร เย่หยวนพยักหน้าเมื่อได้ฟังแล้วกล่าวว่า เอาเป็นว่าปล่อยไปนี่ถือเป็นการคัดสรรผู้คนภายในตัว หากยังคงนิ่งนอนใจในความตาย ความตายก็จะมาถึงตัวพวกเขาเอง กำลังทหารที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ รับทราบนายท่าน หลายวันต่อมา ทัพอันยิ่งใหญ่ของทั้งสองดินแดนได้ประจันหน้ากันบรรยากาศ โดยรอบสงบเยือกเย็น ล้นปรี่ไปด้วยความกดดันณด้านนอกนิกายเมฆาลาตีแห่งใหม่ ฝ่ายดินแดนมาอยู่ข้างแออัดตัว เหล่าทหารนับไม่ถ้วน สุดลูกหูลูกตามีแต่ทหารหนาแน่นเป็นทางยาว ในทางตรงข้ามฝ่ายนิกายเมฆาลาตีมีเพียงไม่กี่หมื่นคนเท่านั้นพวกเขาก็กลุ่มเล็กๆกัน มากมายและก็จะกระจายไปทั่ว ดูจากกำลังคนแล้วช่างอ่อนแอมากนัก กองทัพอันยิ่งใหญ่ของแดนมายุข้างถูกจัดระเบียบเป็นรูปแบบรบอย่างที่เป็นทางการ ทั้งแนวตอนยาวและตอนลึก การเคลื่อนทัพเป็นไปด้วยความพร้อมเพรียงเห็นชัดว่าพวกเขาได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี แน่นอนว่า ฝั่งนักสู้ดินแดนไร้สิ้นสุดเองก็เช่นกัน ทุกคน จับกลุ่มกันอย่างมีวินัยและรูปแบบที่ยืนกันเป็นระเบียบไร้ข้อกังวล ซึ่งทางนี้ดูจะมีรูปแบบที่ยืดหยุ่นกว่า ถึงนั้นเองไม่ว่าจะดูยังไงดินแดนไร้สิ้นสุดก็แทบไม่มีโอกาสชนะในดินแดนวายุข้างนั้นเลย ด้านหน้าสุดของกองทัพอันยิ่งใหญ่แห่งดินแดนวายุข้างปรากฏชายผมยาว อกผายไหล่ผึ่งท่าทาง ดูองอาจและสง่าน่านับถือ เขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผู้นำตระกูลซือแห่งดินแดนวายุคังซื่อหงเฟย ซึ่งเขาเห็นเย่หยวนยืนอยู่ในทัพของฝ่ายตรงข้ามดวงตาของเขาก็เบิกกว้างทันทีโดยไม่สะพึกใจ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้า ที่นิกายเมคาตีแห่งนี้จะพังอาจขึ้น ในชั่วข้ามคืนและแข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้ ทั้งหมด จะเป็นเพราะเด็กคนนี้ใช่หรือไม่ ซื่อหงเฟย กล่าวขึ้นด้วยท่าทีที่ค่อนข้างประหลาดใจ ท่านแม่ทัพท่านรู้จักเด็กหนุ่มคนนี้ด้วยกันหรือ ด้านหลังซื่อหงเฟยยอดฝีมือจากเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับ7กล่าวถามขึ้นอย่างสงสัยว่า ซื่อหงเฟยพยักหน้าแล้วกล่าว ข้าจะบอกให้เจ้านึกออกเอง เด็กคนนี้คือเย่หยวนที่ฆ่าชีวิตผู้คนในเมืองของตอนนั้น เขาคนนี้แหละ ที่ เอาชนะองค์ชายเจ็ดได้ แต่ข้าก็ไม่คาดคิดเลยว่าเพียงไม่นานเด็กคนนี้จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งอาณาจักรหมื่นไพศาลระดับ9แล้ว อ้อจีแท้เด็กหนุ่มคนนั้นนี่เอง แต่ตอนที่เขาเผชิญหน้ากับองค์ชายเจ็ดเขาอยู่แค่อาณาจักรก่อเกิดนภาไม่ใช่หรือ มันนานแค่ไหนกันแล้ว เหตุใด เขาถึงกลายเป็นจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรหมื่นไพศาลได้ ยอดฝีมือคนนั้นอุทานออกมาด้วยความตกใจอย่างมาก พรสวรรค์ของเด็กหนุ่มคนนี้ สามารถพลิกสวรรค์ได้อย่างแท้จริง นอกจากศาสตร์แห่งการต่อสู้ศาสตร์อื่นๆเขาก็เชี่ยวชาญอย่างมาก แม้เขาจะเป็นแค่จุดสูงสุดแห่งอาณาจักรหมื่นไพศาลแต่ห้ามประมาทเด็ดขาด ด้วยพลังการต่อสู้ของเขา เขาสามารถฆ่ายอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าขั้นกลางได้อย่างไม่ยากนัก ซื่อหงเฟยกล่าวเตือน เกี่ยวกับพลังการต่อสู้ของเย่หยวนนั้น ซื่อหงเฟยไม่เคยกังขาเลย เย่หยวนสามารถต่อสู้ข้ามระดับอาณาจักรได้อย่างสบายๆเลย และนี่ไม่ใช่เรื่องตลก แต่ซื่อหงเฟยก็ไม่อาจได้กังวลมากเกินไป แม้พลังของเขาจะเป็นแค่อาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับ8แต่เขายังมี กล่าวผันวิญญาณกำเนิดซึ่งเป็นไพ่ตายอยู่ หากเขายังไม่สามารถเอาชนะจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรหมื่นไพศาลระดับ9ได้มันคงไม่ใช่เรื่องแล้ว เขาสามารถต่อสู้เข้าระดับได้ มากขนาดนั้นเลยหรือ แต่ตอนหน้ากองทัพนับล้านฝ่ายเรา เขาจะสามารถใช้จำนวนเข้าโถมใส่ที่นี้ได้อย่างไร ในเวลานั้นพวกเราจะส่งยอดฝีมือทั้งหมดเข้าโจมตีเด็กคนนั้นอย่างสุดกำลังเก่งแค่ไหน แต่ด้วยจำนวนเพียงไม่กี่หมื่นคน เจ้าชนะพวกเราได้คงเป็นเรื่องตลกแล้วล่ะ ยอดฝีมือที่ยืนอยู่ข้างหลังกล่าวขึ้นอย่างเย้ยหยัน ซื่อหงเฟยลูบเข่าของตนแล้วกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มที่มุมปากว่า สิ่งที่เจ้าพูดนั้นถูกต้อง หากให้กล่าวตามจริงเย่หยวน มีส่วนให้ความช่วยเหลือพวกเราเช่นกัน เพียงต้องการการนอนหลับก็มีคนส่งหมอนไม่ถึงคอตราบใดที่พวกเรากำจัดมันที่อยู่ตรงหน้าได้ทั้งหมด กำลังของดินแดนเลนโซจะอ่อนแอลงอย่างมาก และต่อจากนั้นจะไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาท้าทายพวกเราอีกต่อไป วีรกรรมของเด็กหนุ่มนั้นยังโดดเด่นนะ ยังมากในปัจจุบันแต่หากเขาถูกเราปราบปรามได้พวกดินแดนและสิ้นสุดยอมท้อใจและยอมจำนนโดยดีแน่นอน น่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายจริงๆทั้งที่อีกไม่นาน เขาควรจะได้ขึ้นสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วแน่นอน กลับต้องมีเรื่องของดินแดนและสิ้นสุดเข้ามาพัวพันและฉุดลง หากเป็นข้า ข้าคงไม่มาหาที่ตายในที่นี้และคงหาที่สงบเงียบ ที่จะบ่มเพาะจนก้าวขึ้นสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไปเลย หนทางของเขายังมีแต่เขากลับเลือก มา เอาไข่มากระทบกับหินแทนเสียดายช่างโง่งมอะไรขนาดนี้ ซื่อหงเฟยกล่าวตอบพร้อมเสียงหัวเราะว่า เจ้าไม่ควรดูถูกความคิดของเด็กคนนั้นบางทีเขาอาจจะถือไพ่ที่เหนือกว่าเราแต่แรกแล้วก็ได้ นั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมเขาถึงกล้าเผชิญหน้ากับเราเช่นนี้ เจ้า นำกำลังไปปราบปรามพวกนักสู้ที่เหลือส่วนข้าจะจัดการกับเด็กนั่นเองไม่ว่าไพ่ในมือของเด็กคนนั้นจะเป็นอะไรแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าข้ามันก็เปล่าประโยชน์สิ้นดี รับทราบท่านแม่ทัพ เมื่อกล่าวจบร่างของซื่อหงเฟยก็บินออกไปทันทีแย่หยวนมองสถานการณ์ตรงหน้าและบินออกไปเช่นกันเขาทั้งสองหยุดลงพร้อมเผชิญหน้ากันจากระยะไกล แย่หยวนเจ้าเป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์มากเกินจะเสี่ยงตายกับเรื่องพวกนี้เหตุใดจึงไม่ละทิ้ง ความสิ้นหวังนี้แล้ว มาหาข้าเพื่อหนทางความหวังข้าจะสามารถช่วยเจ้าให้รอดพ้นจากความตายในวันนี้ได้ ซื่อหงเฟยยังคงไม่ละทิ้งความพยายามแล้วก็ชักชวนเย่หยวนให้อยู่ฝ่ายเดียวกัน แต่เย่หยวนยิ้มในยิ้มน้อยไม่ได้ฟังไม่มีใครรู้ว่าวันนี้ใครจะเป็นใครจะตาย แต่ต้องรู้ก่อน ว่าเขา เป็นใคร ถึงเลือกที่จะมาชักชวน เขาทันทีที่พบหน้ากันครั้งแรก เจ้ารู้จักข้าเหรอ เย่หยวนค่อนข้างประหลาดใจกับการกระทำของชายคนนี้เขาดูมีความประทับใจต่อความแข็งแกร่งของเย่หยวนมากทั้งที่เย่หยวนไม่เคยพบเขามาก่อน ในวันที่เจ้าต่อสู้องค์ชายเจ็ดข้าได้เฝ้าดูอยู่ตลอดจากจุดที่ห่างออกไป ซื่อหงเฟยกล่าวตอบพร้อมรอยยิ้ม เย่หยวนตระหนักได้ทันทีที่ยินเช่นนั้นเขาสามารถระบุได้ทันทีว่า เด็กคนนี้ คือ เย่หยวน ราวกับเคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน เป็นที่ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ดูเหมือนว่ายังมีผู้คนอีกจำนวนหนึ่งที่เฝ้าดูการต่อสู้ของเขาในเงามืดทั่วทั้งเมืองหลวง เย่หยวนพยักหน้าด้วยความเข้าใจแล้วกล่าวว่า ถือเป็นสหายเก่าที่พบพานอีกคราดังนั้นเจ้ามีโอกาส สุดท้ายในตอนนี้หากเลือกจะละทิ้งความมืดและเลิกรับใช้คนชั่วช้าอย่างเจ้าเทียนหยิน พร้อมกับกระโดดออกจากสมรภูมิในตอนนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างเราถือเป็นมิตรสหาย เสียงของเย่หยวนดังกังวานจนทั่วก้อง ทั้งสมรภูมิ เมื่อกองทัพยิ่งใหญ่ของแดนวายุข้างได้ยินคำพูดของเย่หยวนพวกเขาต่างเสียงหัวเราะเยาะเย้ยในทันที ในมุมมองของพวกเขาทั้งหมดความคิดของเย่หยวนยังคงเรียบง่ายและเด็กน้อยเกินไป เด็กคนนี้ ไม่อาจจะเข้าใจสถานการณ์ในปัจจุบันได้เลย เด็กน้อยเช่นนี้นั่นหรือ ที่เป็นแม่ทัพสูงสุด ของกองทัพดินแดนและสิ้นสุด <laughs> เขาบอกให้ท่านแม่ทัพละทิ้งความมืดแล้วหันมาหาแสงสว่าง <laughs> ข้ากำลังจะตายเพราะเสียงหัวเราะตัวเองเนี่ยแหละ เมื่อรับมือกับกองทัพนับล้านชีวิต พวกมัน มีเพียงหมื่น จะรับมือพวกเราได้หรือแน่ใจว่าสมองของเขา จะสมประกอบดีอยู่ พวกเจ้าอันต่ำต้อยจงดูกองทัพอันยิ่งใหญ่ของพวกเราให้เป็นขวัญตา เพียงเห็บเหาอาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับหนึ่งพวกเจ้าช่างไร้ประโยชน์สิ้นดี ดูความโง่งมเหล่านี้ ข้าขอชื่นชม <laughs> ยอดฝีมือจากเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าเหล่านี้มีความภาคภูมิใจในตนเอง สมรภูมิครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับพวกเขา การต่อสู้ ที่รู้ผลตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ไม่เพียงไม่กี่การเคลื่อนไหวของพวกเขาทุกคนก็คงจบลงแล้ว แต่พวกเขากลับไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเด็กคนนี้จะกล้ากล่าวคำพูดเช่นนี้ออกมาอย่างไร้ยางอาย ในอีกด้านหนึ่งจากคำกล่าวเมืองครูของเย่หยวน ไม่เพียงแค่ฝ่ายดินแดนมาอยู่ข้างจะหัวเราะเยาะเย้ยแม้กระทั่งพวกเขาเองยังรู้สึกอายเช่นกัน มันเป็นความจริงที่ทุกคนต่างเชื่อมั่นในพลังของเย่หยวน แต่พวกเขายังไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าเย่หยวนจะงัดเอาวิธีไหนมารับมือกองทัพนับล้านพร้อมอีกฝ่ายได้ขนาดนี้ แม้เย่หยวนจะสามารถเอาชนะยอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับ8ลงได้ แต่โอกาสพ่ายแพ้ก็ยังมีมากกว่าอยู่ดี หากเปลี่ยนแม่ทัพจากเย่หยวนเป็นคนอื่น พวกสูซื่อคงนำกำลังทั้งหมดหนีไปแล้ว แต่ในเมื่อเย่หยวนยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ พวกเขาคงไม่มีทางหนีไปไหนเช่นกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซื่อหงเฟย หัวเราะราวกับ เพิ่งฟังเรื่องตลกเช่นกัน เขากล่าวกับเย่หยวนพร้อมกับหัวเราะล้วนๆว่า เย่หยวน ข้าทราบดีว่าเจ้ามีผันวิญญาณก้าวกำเนิดอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าเจ้าจะชำนาญวรยุทธ์นี้มากเพียงใด แต่เจ้าไม่มีทางก้าวข้าม ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรหมื่นไพศาลไปได้ทว่าข้าบุ้ม แรงกดดันของซื่อหงเฟยปะทุขึ้นอย่างเดือดดาลและทะยานสูงขึ้นอย่างเฉียบ เมฆาทะลวงแผ่นฟ้าเฉียบพลัน ภายใต้สายตาของทุกคนที่จับจ้องมันทะลวงข้ามผ่านจนถึงจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับ9โดยตรง